FC พอตอทุกท่านนะคะ นะคะแอดหอมยังจะขอบอกว่าแอดหอมยังเช่าบ้านอยู่นะคะ ตั้งแต่มายังไม่ได้เก็บของนะคะ เพราะว่าเอารถไปไว้บ้านอูหลานนะคะ ซ่อมที่อื่นไม่ไว้ใจนะคะ ไปซ่อมโน้นสองครั้งแล้วนะคะเนาะ คือความรู้สึกนะคะ รู้นะ แต่เราไม่ใช่ช่างเนาะเรารู้ มีอีกเจ้าหนึ่งนะอีอันนี้ยิ่งร้ายเลยนะคะเนาะอันเขาอัน <laughs> ทีแรกก็ให้เรารู้สึกว่าเออน่าไว้ใจเนาะแต่ตอนหลังไม่ใช่นะคะ เสียเยอะเลยนะวันนั้นก็ถือว่าเราช่วยทำบุญเนาะช่วยทำบุญให้เขา <laughs> เขาอัน เขาเรียกว่า <laughs> เขาบอกด้วยซ้ำนะว่าเขาเอาเงินไปเสียค่าเทอมลูกนะคะ <laughs> ถึงเขามาดูแอดก็กล้าพูดนะนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าซ่อมให้ดีที่สุดต้องหมดไปเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้ววันนั้นนะไม่เยอะนะแต่หมดไปนะคะเยอะนะ <laughs> คือคือความจริงก็คือความจริงไม่เป็นไรเนาะมิน่าอู่เขาไม่มีรถเลยนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะเลยไม่มีความไว้ใจนะตั้งแต่นะคะ เสียที่รอบแรกนะคะเนาะเสียตั้งแต่ที่ว่าแอดอะนั่นเดี๋ยว เอ๊ะแต่ว่ามันมาเดี๋ยวมาอีกรอบก่อนนะคะรู้สึกว่าพวกนี้เกมอะที่มันส่งมาเราอันนี้ไม่ได้อะค่ะ <laughs> ไม่ก็เลยมาให้หลานแต่ช่วงนั้นหลานอันเขามีงานเนาะเขามีงานเขาอันเขาเรียกว่าเขาทำอู่อู่ขายรถนะคะก็เลยรอหลานว่าเมื่อไหร่หลานจะซ่อมเสร็จจริงๆแล้วหลานมารอเรานะคะรอให้เราบอกเขานะคะเนาะว่าจะได้ซ่อมเมื่อไหร่นะคะเลยกลายเป็นเข้าใจผิดนะคะ รอแล้วทีนี้เขากำลังจะเริ่มซ่อมนะคะ FC มันเลยจะช้านะคะมันช้ามากเนาะมันก็เลยจะช้าเพราะว่าอันซ่อมยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่าวันที่ยี่สิบกว่าใช่ไหมนะคะวันที่ยี่สิบกว่าที่ลุงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหรือเปล่าที่ลุงจะขึ้นศาลนะคะบางทีแอดอาจจะได้ไปเนาะเพราะว่าอืมตอนนั้นเราเช่าบ้านเนาะเช่าบ้านรู้สึกว่าจ่ายไปกี่งวดต้องนับมาก่อนวันที่เรามานะคะเพราะเขาเก็บล่วงหน้าไปเดือนหนึ่งนะค่อยไปเคลียร์นะคะแต่วันนั้นก็ให้เสี่ยบอยไปจ่ายให้นะคะมันก็เป็นแล้วก็พ่อนิ่มอีกเดือนหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวเองจ่ายอีกก็ไปสามเดือนนะคะแต่ยังไม่รู้ว่า เลยมากี่เดือนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กับเขานะคะ เดี๋ยวลองถามหลานว่าจะซ่อมรถเสร็จเมื่อไหร่เนาะ นะเดี๋ยวลองโทรถามก่อนนะคะเนาะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ แต่ก็จะไปโน่นนะคะ ให้เขาทำดีๆเนาะไม่เร่งเขาดีกว่าเนาะ ปล่อยเขาก่อนนะคะ ไม่เร่งเขาดีกว่า เอ๊ะเราไปลบตรงไหนนะคะ ลบเว็บนี้ที่ไหนนะคะ ทำไมเราลบไม่ได้เราทำยังไงคะ เราไปอันนี้มันตรงไหนคะ อืม เราไปบล็อกมันตรงไหน อืม เราไปบล็อกมันตรงไหนมันมาเรื่อยๆอะค่ะ FC เฮ้ย มันมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่แอปที่ว่าหาผู้ชายนี่อีกนะ เราไปนี่มันตรงไหนนะคะ เราไปบล็อกมันตรงไหนนะคะ เราไปบล็อกมันตรงไหน FC จ๋า เราไปบล็อกมันตรงไหนนะคะ เราไปบล็อกมันตรงไหน FC เราเข้ามันให้เราโหลดเข้านะ FC เราไปบล็อกมันตรงไหน อืม ทำยังไงดีนะ <laughs> โอ้ยวนเวียนแล้วนะคะ อืม แอดก็ จะพยายามนะคะ แต่กว่าใกล้ปลายเดือนนู่นเนาะ น่าจะได้ไป เดี๋ยวต้องขออันเนี้ย ค่าซ่อมรถรอบนี้ก็จ่ายไปละหมื่นแล้วนะคะ ยังยังไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ เขาบอกว่าฝนจะตกหนักหนักแน่นะคะเนาะ อืม รับมืออันตราย ไปทำยังไงเนาะ เหมือนอันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะคะ เราไม่ได้อันนี้นะ ไม่ได้ติดตาม แต่ทำไมมันอันนี้มีขึ้นมานะคะเนาะ มันก็แปลกนะคะ <chuckles> ก็นะคะ หลาย ๆ อย่างเนาะ เราก็รู้นะคะ ถามว่าเราดูข่าวแต่ครั้งแรกเราก็จะรู้นะว่าอะไรเป็นอะไร ทำไมคุณถึงมั่นใจว่าไม่ใช่ลุง เพราะเราดูข่าวจากครั้งแรกนะคะ พูดกี่ครั้ง ถ้า ถ้าไม่มั่นใจว่า ถ้าว่า เอ่อ ลังเลว่าใช่ลุงหรือเปล่า แอดหอมคงไม่กระเตกนะคะ จากเชียงรายนะคะ ไปถึงสีกอนะคะ แล้วไปอยู่ตั้งสองปีกว่า แต่ไปๆมาๆตลอดนะคะ เพราะว่าขอลูกไปนะคะ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นลูกไม่ให้ไป บางครั้งยังแอบหนีลูกไปเลยนะคะ นี่คือเหตุผลนะคะ หลายคนก็จะบอกว่า FC ไม่เข้าใจว่า เอ่อ ว่าเพียงว่าแอดเป็นสายลับนะคะ จริงๆนะคะ แม้แต่คุณลุงบางครั้งคุณลุงคุณป้าก็น่าจะคิดหรือไม่คิดไม่รู้นะนะคะ เพราะว่าบางครั้ง FC เนาะพูดพูดอะทำไมแอดหอมถึงไม่มีคนเข้ามาดูเยอะเขาเขาติดตามเขาดูเฉยๆแต่เขาไม่กดให้นะคะเขาไม่กด อยู่ที่โน่นนะคะแอดจะบอกให้นะคะคลิปนี้ก็กราบขอบคุณนะคะเรารู้เดี๋ยวจะคลิปต่อไปนะคะ